สวัสดีจ้าพี่น้อง มา มาซิมหมูของแพ้ที่แพ้ทอดว่ามันจี เป็นแบบใด กรอบบ่ อืม
แซ่บบ่
ข้าว
โอ้ยกินกับข้าวพี่น้อง สวัสดีเด้อครับ พี่น้องสวัสดีทุกคนครับ ผมมาแซ่บๆนำกันครับ ผม เอ่อย่ำหอยดองตัวหน่อยย่ำไว้คิดอยาก บ่แม่นคิดอยากหรอก กินซุมื้อ เป็นกับข้าวเป็นอาหารที่ตัวหน่อยโปรดปรานหอยดอง กินทุกมื้อครับ ผมยามมื้อแลง เพราะว่าเฮ็ดกิน ผู้เดียวแพ้ว่าบ่กินข้าวแลง อืมครับ
มาจ้าพี่น้อง อืม
บักบีก
อืม แซ่บ
ก็สีครึมๆควัน แล้วฝ่าวตกลงมาเด้อ
บายยังตกดิ
อืม ตากปลาก่อน ครับปุ้ง เก็บมาอย่างน่ะหาเรียกเก็บหยอดเดี๋ยวขาวๆ
งามงาม
มันกรอบเลย เป็นหมูกรอบไปเลย แล้วแว่งจะเสียงฝนได้อยู่นี่ มันเศร้าคือสีแดดๆอยู่
ปลาขาวแม่จะเก็บแล้ว
หึ
ปลาขาวแม่จะเก็บแล้ว
อืมห่างเลย
อืม
มาเด้อกินข้าวเช้าน้ำกันพี่น้อง อันเนี้ย พี่น้องเอาไปทอดขายก็ได้เด้อ ทอดขายยามมื้อเช้ายามมื้อแลงก็ได้ ทอดขายหน้าบ้าน หมูทอดน้ำปลา เห็นยังไง เสริมรายได้ในช่วงโควิดเนาะ
ไว้ลวกใส่ข้าวปุ้นเนี่ยเด้อเหอะ
แล้วเก็บมา เฮ้ยอยากแต่ว่าหายอดขาวๆถึงบ่มี มันกรอบดีไหมอืม
อ้ากินเขาอีกอ่ะ
มันมีแต่ยอดม่วง
ยอดคือข่อยเก็บแล้วแม่นบ่
อืม ยอดนั้นบ่กรอบ ยอดขาวกรอบ
แซ่บพี่น้อง
อืมก็
ลุงใดไปบ้านแหบ่
แม่นครับ เจ้านายนี่เป็นคนหิว หิวจนสั่น พอกินแล้วอิ่มเร็ว บ่สมกับหิว บ่สมกับอยากนะ ลางมื้อบ่กินฮอดข้าวสวย กินข้าวเที่ยเดียว ยามมื้อแลงเลย
เพราะโอ้ย เขี่ยจนว่าตก กินสวดลวดคัก
ส่วนลวดแปลว่าหยัง
ข่อย
อืมส่วนลวดแปลว่า
กินสวดลวดก็คือข่อยเฮ็ดว่าหั้นเนี่ย ข่อยก็บ่รู้ข่อยรู้แต่ว่าสวดลวด
ส่วนลวดแปลว่า เห็นหยังก็ส่วนลวด คือจั่งเขาจั่งซี้ก็ส่วนลวดนะ กินข้าวจั่งซี้ส่วนลวด
บ่มีมารยาท
อืม คล้ายๆภาษาอีสานบ้านเรา มันแปลได้หลายอย่างเด้อ
แม่เจ็บปากแม่เขาจะบอก
น้ำบ่มีกินแล้วจักขวดเลย
อีนี่เนี่ย
อืมบ่ใส่ตู้
ข่อยก็บ่ว่าง
ไม่กินกวดข่อยให้หยัง <laughs> คือบ่กินกวดของเจ้าของ
ขายออก ก็จะว่ามันบ่มี อีข่อยกิน
ไม่ กินน้ำบ่เย็น <laughs> ใส่น้ำใส่ตู้ ไป
เว้าเพราะปานข่อยว่างจักเที่ยเนาะ
<laughs> ไปนำแซ่บตู้ ไป
เขายี่เก็บปลา
เอ้ยเก็บรถเดี๋ยวเขาไปแช่ เก็บปลาขาวบ่
อืม
เฮ็ดยัง ปิดไม่ไปปิดกล้องเลยนะครับ
ไปก่อนเด้อพี่น้องเพชรจะไปเก็บปลาก่อนอยากเก็บปลาขาวก่อนขอบคุณจ้ะ
สวัสดีครับ เก็บปลาขาวแพ็กก่อน
เห็นเว้ากันจังซี่เว้าเว้าเล่นกันเด้อพี่น้อง ห้างเที่ยก็อีหลีละผิดกัน เว้าหยอกกันไปหยอกกันมาก็ผิดกัน
ปลาขาวมันแข็งแล้ว
อืมมันเห็นแล้วข่อยพึ่งซื่อๆ
อืม
น้องน้อยไปแล้วนะน้องน้อย
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องน้อย